สำหรับประชาชนนะครับที่กำลัง ตัดสินใจเดินทางไปที่การไฟฟ้านครหลวง สิบแปด ที่ทำการนะครับ เพื่อจะไปขอเงินประกันคืน หรือจะไปขอเปลี่ยนชื่อเงินประกันนะครับ ผมขอเรียนให้ทราบณตอนนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือการไฟฟ้ายังไม่ได้เปิด ให้มีการคืนเงินประกันนะครับ เราจะเปิดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม โดย ให้เปิดเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้น คำถามมีแค่สามคำถามนะครับ ชื่อเจ้าของหลักประกันชื่ออะไร หมายเลข บัตรประชาชน สิบสาม หลักเลขอะไรบ้าง และหมายเลขแสดงสัญญาหรือหมายเลข ซี เอ ดูได้ที่ใบแจ้งค่าไฟฟ้า นะครับ หรือดูที่ MEA Smart Life ก็ได้ หรือถ้าไม่สะดวกนะครับ ท่านโทรศัพท์มาครับ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ ศูนย์สอง สองห้าหก สาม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  เป็นเบอร์ฮอตไลน์ ห้าสิบ คู่สาย นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ น.ในเวลาทำการนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่บริการลงทะเบียนให้ท่านนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเลยครับ ไปที่เขตไม่มีประโยชน์นะฮะ การไฟฟ้าเราไม่ได้คืนเงินประกันโดยเงินสดนะครับ คนที่ลงทะเบียนออนไลน์ เราให้เลือกช่องทางการคืนเงิน สาม ช่องทางครับ หนึ่ง บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชน สิบสาม หลัก หรือ สอง บัญชีธนาคารนะฮะ สาม ธนาคารครับ ธนาคาร กรุงไทยนะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคารกสิกรไทยนะครับ ระบุหมายเลขบัญชี สิบ หลักมาให้ชัดเจน นะครับ หรือ สาม นะครับ ไปรับเงินสดที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ เพราะนั้นไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่เขตครับ ไม่มีประโยชน์นะฮะ รอลงทะเบียนออนไลน์นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ลงทะเบียนออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ